อะไรวะเนี่ย
ถ้าจะยั่ว
ฮิปโป เกิดผิดแผนนิดหน่อย แต่ไม่ใช่เพราะเรา
วางอาวุธ
เวรกรรมไอ้
กุญแจรถด้วย
เร็วก็ดี
เปิดหลังรถ
รอดมาก็บุญแล้วนะฮิปโป
นินจาก็รู้อยู่ถ้างานพลาดแกจะไม่รอด
มีทางอยู่นะบอกราคาของมาเดี๋ยวชดใช้ให้
ราคาเหรอ 20 ล้าน
โอ้ไม่เอาหน้าตลกแล้ว
ตายเหรอวะจะเอาปัญญาที่ไหนมาจ่ายให้นาย
เอาละคุกเข่าลงเร็วข้าสั่งให้เอ็งคุกเข่าลง
ก็ได้ พิทบูพิทบู
ไปไปไป
ไปเลยให้ตายเหอะฮิปโป
ให้7 วันข้าให้เวลาเอง7 วัน สวยแล้วพ่อเองตามมาด้วยเว้ย
เหมือนคนร้ายกดระเบิดบางอย่าง เห็นเป้ายิงไม่ชัดต้องลงจอด
กุญแจอยู่ที่ใคร
แย่ให้ไอ้คนนั้นไปไง
กำลังพลคนลงถึงพื้นแล้ว
ไป ไม่ได้ถูกเคลื่อนไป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 
วางอาวุธลงพวกคุณถูกจับกุมแล้ว
ไปขวา ไปเร็วเร็ว
เดี๋ยวสิ
เฮ้ยอยู่นั่นดิต้องหนีแล้ว
กุญแจล่ะ
วางอาวุธลง
ไป เฮ้ยเพื่อนเอากุญแจข้าด้วย
เร็วสิ
ไป
วางอาวุธลง
ไป โถ่
เอาหัวปีไปกิน
โอ้ยมันยิงไม่พักต้องเอาหอลง
สนใจจริงๆเลย
22 เคลื่อนพลเข้า 122 ลูกไปแล้ว
บราโววันขอกำลังเสริม
รับทราบส่งดรอยไปพิกัดนั้นเดี๋ยวนี้
อเมริกา มีกุญแจ
ลันนี่ได้กุญแจแล้ว
เร็วเข้า
ออกมาจากยานพาหนะ จากทิศนี้
ยังอยู่ดีไหม
ดีกับผีสิเขาโดนยิง
สเกล22ไม่ตอบสนอง ขอทีมขนย้าย
เป็นชัยชนะอีกครั้งของกองกำลังหุ่นตำรวจนับเป็นการเข้าทลายแก๊งโจรรายใหญ่ครั้งที่ 13 ของปีค่ะ
ไงดิออน
อรุณสวัสดิ์
ทุกคน รบกวนฟังทางนี้ก่อนนิดนึง
เมื่อกี้ผบ.ตร.เพิ่งโทรมาสั่งหุ่นสเกลจากเราเพิ่มอีก100ตัว
ถือเป็นข่าวดีมากๆเลยล่ะ
เยี่ยมเลยสุดยอด
ขอบคุณครับขอบใจมากเพื่อน
ยินดีด้วยยินดี
เจ๋งอะ
ขอบคุณครับ
เยี่ยมมาก
ครับขอบคุณมากเลย
ยินดีด้วยดิออน
เราได้นายช่วยกันแล้ว
แน่นอน
โทรมาเพื่อจะบอกเวทนาวินเซนต์อย่างนั้นเหรอ
อย่าห่วงนะวินส์
ไม่ห่วงได้ไง
คือ นี่
ยังมีนัดกับทางตำรวจอีกรอบพรุ่งนี้ พยายามลดราคาหุ่นคุณลงหน่อย
มองโลกในแง่ดีเอาไว้โอเค เชิดหน้าไว้
คงเชิดไม่
ขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าคุณตัดงบผมมาโดยตลอดเลยปีนี้ 20% ปีที่แล้ว 25 นะโอเคคุณก็รู้ว่าคุณมูสยังต้องพัฒนาผมต้องทำอีกเยอะเลยระบบค้นหาอันตรายยังอยู่ในขั้นพื้นฐานของมันนะ
อันตรายใช้ได้ฉลุยเพราะคนที่ควบคุมหุ่นเป็นคนค้นหาอันตรายแล้วถึงส่งมูสออกไป
ก็เพียงพอแล้ว ตัด ห้ามเพิ่ม
โอเค
ได้งั้นจัดให้
ดิออนเชิญห้อง
ได้รู้แล้วต้องไปแล้วนะได้โอเคเดี๋ยวคุยกันขอบคุณ
เหมือนจะเป็นในตัวโชคเลือดอีกแล้ว กะแล้วไม่มีผิดเจ็บกลับมาทุกงานดวงโดนยิง
มีเรื่องอะไรเหรอ
นี่รายงาน22ตามเคย RPG กลางหน้าอกแรงระเบิดทำลายชิ้นส่วนภายในเกือบหมด แต่โครงสร้างสมองกลยังอยู่นะ
จำหน่ายไปเลยคุ้มกว่า โอเคงั้นมาปลด CPU กันก่อน
กูเก็บแบตด้วยไหมเล่าไฟยังเต็มอยู่เลยใช้ได้
ไม่คุ้มเหนื่อยหรอกทำการจำหน่ายดรอย22ทำลายโครงร่างนำอัลลอยไปใช้ใหม่นะ
ได้
ขอบคุณ
เบาๆเบาๆเบา
มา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 เข้าไปกบดาน
ๆค่อยๆ
ต้องเย็บแผลให้มันก่อน
เร็ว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 เอาคนบาดเจ็บไปรักษาพยาบาลด่วนเลยเร็วเข้าสิเร็ว
โอเค
ไง